เอ่อตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคำนกหอ เมื่อกี้เมื่อสักครู่มาจากอะไรนะ วัดบ้านลาดวารีเนาะ
เอาคือเรื่องคือเหมือนคำว่าหอเรื่องแต่
ซอยนี้เป็นซอย
โอ้ย
ไปโรงเรียนนี่โรงเรียน
เขาเคลียร์บ่ได้เขาเคลียร์บ่ได้เขาเคลียร์บ่ได้
อ้าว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 จะดับเลย
เอาเราไปหอใส่ละเราออกทางใดบ้านเนี่ย
ก็จำให้ได้สิครูลุกไปทางไหน
ทางนี้หรือเปล่า
ไม่ถ้าจะถ้ากลับศูนย์น่ะจำได้เพราะมันเป็นเส้นทางยาวเลยแต่ถ้าจะไปทุกศรีอุดมน่ะ
เออมันไม่เคยออกมาเลย
มันไปแยกไหนล่ะ
เมื่อวานไปทางไหนอ่ะ
อันนี้บ้านยังเนี่ย
โอ้ย
มันข้ามนกขอเด้ที่ว่ามันยินทบาทวาน
อ๋อเออมันจะมีทางแยกไปสิรินธรอยู่
นี่ค่อยมาอยู่ตรงนี้แหละเออจำได้อยู่
ถ้ามาถึงตรงนี้มันจะมีทางแยกไปสิรินธร
ทางเรียน ออกมาทางนี้เลยแหละ
สัมมเนตไปจังไดลูก
ผมซื้อครับแบบครับ
อ๋อบิณฑบาตวันนี้ไหวไหม
มาครับไปครับ
ไหวครับ
ทำเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมงไหวไหม
เพิ่มครับดีครับ
โอ้ยสุดยอด
ครับอดทนแล้วครับ
สารถีผู้พาสัมมเนรบิณฑบาต
อุ้ยหนัก
ตอนนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วที่สิรินธร
นั่น
ติดโขงเจียม เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที
ไหว
ยังเกาะไหวป่ะ
ไหว
สะสะสะ
สาหรือไหววิวทิวทัศน์แม่น้ำมูลผ่านเล็กน้อยเรียบชาย
สิบ สิบสามนาฬิกาพาไปเที่ยวตัวซา
น่าดูค่ะ
ไม่ถึงเท่าไรสิบสามอืมจะตัวเด็กนะว่าจะพาไปศึกษา
ใครมาล่ะ
อันนี้กลับศรีอุดมเลยใช่ไหมคะ
พระอาจารย์
กลับสีอุดมตัว
พระ
หาทางกลับคันว่าหาทางกลับปุ๊บมันสิไปหอดคำเกินแก้ว
อะไรจะส่วนสูงเหลือไว้นอนซัก จบวันที่เท่าไหร่วะ
คือบ่มีทางแยกปกติมันสิมีทางแยกจากหลาดวลีมาหรือมันไม่มีหรือมันคนละเส้น
จบวันที่เท่าไหร่ อยากทำวันที่เท่าไหร่
ไม่นะมันไม่ใช่คนละเส้น
กูจะจบจบวันที่เท่าไหร่จบสงกรานต์
มันจะมีทางแยกอยู่ หรือเขากายทางแยกแล้วหลวงพี่
ไปทางไหนกูอยู่สิบสามกูอยู่ยี่สิบสี่
หรือเขากายทางแยกล่ะ
กูอยู่สี่สิบ
แยกไป
สาม
ศรีอุดมนะ
ไม่ใช่มาปุ่นนั้น
แค่ตัวแค่ตัวกูจะสูงไหนอยู่วะน่ะ
เอาหลวงพี่คือบ่ส่งรูปที่ว่าถ่ายอยู่หน้าบ้านโยมให้
แต่กูจะมารับเรื่องตัวที่เกิด
หรือหรือบ่ได้ถ่ายถ่ายอยู่หรือบ่ได้กด
มันอยู่คนละเครื่อง
โอ้
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไล่เดี๋ยวเดี๋ยว
พอจบ รู้สึกจบ
ใจเย็น
จะเก็บเป็นภาพประวัติศาสตร์ไว้ค่ะเป็นช็อต
โอ้
เป็นปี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 
บางทีกูอยากปวดอีก
โอ้แต่ว่ามือนั้นอัศจรรย์เนาะค่ะเนาะ
ไปยัง
อืมไป
ฝนตกดีมากเลย
ทุกคนไปหยุด
โอ้นี่ก็มีดอกไม้เห็นไหม
อ้าว
บิณฑบาตแต่ละบ้านแล้วก็จะมีบรรยากาศที่แตกต่างกันซึ่ง หลวงพี่ก็ เรียกว่า
บอกว่าหัว
ไปมา หลายอำเภอ <laughs> ตั้งแต่สิน้ำยืนเข้าไปนะพาเรียนบิณฑบาตเออบรรยากาศอีกแบบนึง น้ำยืน เอ่อ เขมราชนี่ก็ไปด้วยตัวเอง เนนน่าจะยังไม่ได้ไป
มันต้องมาแยกที่บ้านคำนกหอนะแต่ทำไมโยม คือว่าปีแล้วเนี่ย ปีมันสิบริหอดคำเป็นแก้ว
ดูจากภาพเดี๋ยวนี้ ก็ตามนั้นนะมั้ง
สักครั้ง สงสัยจะถึงคำเป็น เราต้องหา
ไม่ถึงไม่ถึงก็ไม่
นั่งรถคันนี้มีแต่หลงกับหลงเนาะ
เป็นไร
นั่งรถคันนี้
บริตั้ง จี พี เอส นำ
อืมต้องแยกต้องแยกตรงคำนกหอนั่นแหละค่ะ
บ่เคยไปทางลัด นี่เดี๋ยวถามกันดีกว่า
มีให้ถาม
เอ้ยคนมาทางนี้อยู่เลยมั้ง จำได้แค่แป๊บเดียว
แม่หวยเปื่อยล่ะนอนบัดขั้นเปื่อยเลยได้นี่
ไก่คำ มันบังคับแปลก็แปลว่า
คือ สหาเลย
ต้องฮอดศูนย์บ่
เออเออทางนี้แหละทางนี้แหละทางนี้แหละ
อ๋อมันบ่บ่นะ
ทางนี้แหละทางนี้แหละมั้งนะ
หอดบัดขั้นเปื่อยนี่หอดศูนย์ค่ะ
เออว่ะพี่
เออ ทางนี้แหละ ทำแม่เนี่ยไม่เคยมาก็รู้ทาง
ฮัลโหล
จำไม่ได้
ดูป้ายก็รู้จำไว้ในที
อ่า ทาง
นี่ไงหมู่บ้านต้องถามไหม
บ้านก็ยังจำได้เลย
เออต้องถามซะแล้วถามคน
นี่เดี๋ยวพ่อใหญ่นี่
ไปไปเรื่อยๆ
ยังไงทาง
ไอ้เกิดไอ้เกิดเขาจำ
จอดติดละ
ว่าได้จะผิดแล้ว
จอดทำไม
พ่อให้ถามแน่ อันเอ้า อันสิไปอันวัดศรีอุดมนี่ไปทางใด
ศรีอุดมว่ะ ไปนี่ก็เลี้ยวออกเส้นนี้รถ
เส้นไหน
ก็ไปเข้าซอยนิคมหนึ่ง
ผม
ป้อมตำรวจน่ะ
บ่
ผมจับทางอยู่ครับ
ทางแยกได้
คือได้มาอยู่นี่
อ๋อมาสงกรานต์
อ๋อมางานสงกรานต์
เออ อ่าโอเคค่ะ
สายลัดสงกรานต์เขาเล่นอยู่สายอ้าวรถอะไร
ครับ
อาจารย์ก็หูอยู่บ่แม่นว่า
อยู่สาย
วัดศรีอุดมน่ะ
โอ้ยจะลงทาง
โอ้อยู่แต่ว่าบ่เคยไปทางลัดนี่พาเน็ต
นี่นี่ออกออกเส้นนี้ ไปไปฮอดปุ๊บก็เลี้ยวออกไปเลย
บ่ อ๋อให้สัญญาณมือจังสี่เด้อ
ครับออก
ใกล้ๆนี่บ่
โอเคค่ะสาธุค่ะ
อ่าโอเคโอเคขั้นไปทางนี้ก็คือสีหุ่นละ
งานครับผมจักอยู่ครับ ผู้บ่จักทางเนาะ
ตะโกนเอาเลย
คือบ่ให้เขามานั่งไหนล่ะ
อืม
เออ
คนจักทาง
เออว่ะ
จะต้องเปลี่ยนกันปะ
จะมานั่งได้วะ
สมาคมจินเขาอะ
เป็นแบบ
สภาพพวก
ไม่หรอ
เมื่อกี้ฟีโน่ก็ไม่ได้มาหรอว่าอ๋อฟีโน่ก็ไม่ได้มาโอ้ยเขาเอิญอยู่แต่ว่าว่าว่าบาดฟีโน่
อื
ฮะผัดฟิโน่เหรอ
แล้ว ก็บ้านฟีโน่ไงหลังนั้นอ่ะไอ้ตรง
หนาว
ไอ้แม่เขาใส่ตรงตั้งโต๊ะอยู่ตรง
อ่าเจอ
โอ้ยบ้านเจ้าของกับบ่มา
ไอ้นั่น
เจอ
เนาะ
ก็หนาวเหรอ
แสดงว่าไม่ไม่ไม่ได้ฟัง
หนาว
ไม่ใช่ไม่ได้ฟังไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วก็ไอ้คนชวนมันก็กลุ่มเดิมแล้วก็ไปเพิ่มเติมไปชวนเพื่อนคนอื่นมาอีก
อื
สักระยะหนึ่ง
ม
เออก็ไม่รู้ว่าบ้านใครไง
เดี๋ยวนี้บอก
แล้วผมไป
เรื่องนี้ละ
เดี๋ยวนี้บอก เดี๋ยวนี้บ่ลูก อ๋อใช้สัญญาณมือ โอ้ย
นี่นี่นี่ โอ้ทางไม่ทางไม่
โอ้ ทางไหนนะไม่ได้ไป
อ๋อแปลว่าแปลว่าแปลว่าเรามาไม่ผิดคุณครู เรามาไม่ผิด ยิ้มหน่อย หันหน้ามายิ้มหน่อย เออ
เฮ้ย
นี่นี่นี่
อย่ายืน
ไหนล่ะยืน
มากับ กล้องเราก็คงจะต้องนี่ก็ยังกังวลคำเกิดแก้วละ
เย้ใกล้ถึงงานสวนแก้วแต่อยากเล่นน้ำมากกว่า
แต่ว่าถนนเข้ามานี่ก็เป็นจังไดล่ะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเลย
วันนี้จังไหนยังมีคนกรีดอยู่นี่นะ
ไม่ใช่ครับมือผมลื่นไม่ดีเลย
จะเป็นสงกรานต์อ่ะ
เอออยากเล่นสงกรานต์
ยังไม่ถึงวันอีกวันสองวันนี่
จะเป็นสงกรานต์มันเท่าไหร่
วันนี้วันที่อะไรนับดูดิ
วันที่สอง
วันนี้วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดครับ
นะ
ไป
ว้ายอีกสองมือ
ไปกักตุน
โอ้
สัตว์
นะ
ตาย
ไปกักตุนน้ำที่ศรี
สาม
สาม
อุดมก่อน
สิบสามเป็นบอครับ
เบื้องต้นเธอเธอเธอก็ไปตรงน้ำไว้เยอะๆ
ห้า
ถ้าเธอไม่มีน้ำเธอไม่ได้เล่นแน่นอน
เดี๋ยวมาวันสงกรานต์
แต่แต่ แต่น้ำนั้นเอาไว้น้ำอาบ
เออ
เดี๋ยวจะพา
ทำสงกรานต์มาเลยว่ะ
เดี๋ยวจะพาไปเลาะขี่รถเลาะอยู่
ทางใหญ่
พาไปพี่บูนหน่อยนะ
เออเดี๋ยวจะพาพาขี่รถเลาะ
เฮ้ยทางนี้
พาไปพี่บูนหน่อยคิดถึงพี่บูนกว่าอยู่ที่นี่
ไปวัดเลย
นี่ก็อำเภอพิบูลมันก็แยกจากพิบูลมาเนี่ยสิรินธรเนี่ย
ผมอยากก็ไป
มันไม่ใช่พี่บูน
เนี่ย
ก็เขาแปลนชื่อใหม่ไง เออก็แบ่งเขตแต่ก่อนมันเป็นเขตพิบูล
ไปอย่างเดียวเนาะครัวบ้านนี้เนาะ
ไปอย่างเดียวแล้วมัน
ผมจะตัด
โอ้
ตัดทุกอย่าง
ตัดใจเขาก็ยังไม่ได้เลย
เออลุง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 
ลุงโบ
<laughs> ทำท่าคือคือลุมลุม
ขับเรือไม่ได้นะ
เขาบอกห้ามให้
แว่นตาหายไปไหนล่ะก็ไม่ใส่แว่นตา
นะห้ามให้คนแก่
แว่นตาในกระเป๋า
เนี่ยเห็นดีอยู่บ่
ให้คนหนุ่มๆเขา
นะ
แม่เห็นใจแว่นตามันบ่เป็นตาอยู่
นะ เพราะว่าคนหนุ่ม สายตาดี
เหมือนจะมีหลุมเล็กน้อย
รีบแสบคม ผู้หญิง
โอ้ย
นี่นี่คือนี่คือทางไปจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับทางไปนรกครับ
เอ
เฮ้ย
้ ย
พอพูดถึง
โอ้
อุ้ย
นรกปุ๊บเติงเลยนี่
ย
อะไรนรกจริงนรกจะพาไปแล้ว
โอ
สวรรค์โล้กความตาย
ย อุ้ยแสดงว่าน้ำท่วมแถวนี้ท่วมเลยนี่เนาะ
ก็มันก็ท่วมแต่แถวลาดท่า
โอ้แม่
ทางนี้
ทั้งหลายนี่
โอ้
ผมเห็นหมาเหลียวมีเดินแผมก็เคยมาแหละก็เลยเคยมาแล้ว
แต่มันก็ไม่ได้ท่วมตลอดทั้งปี
อันนี้เคยมาแล้วผมมาจากผัวผมมาแต่จำได้หมด
มันท่วมแค่นิดนึง
จำได้เลย จำได้หมด
บอกบอกบอก
สองข้างทาง
บัว
ปลูก เป็นหินเป็นหิน
แต่
ปุ่นปลูกกล้วยผู้ใดบอกว่ายังก็เฮ็ดยังมาขึ้นปุ่นปลูกกล้วยปลูกกล้วยกันตรงวินาไหมนะเมื่อกี้เขาสงสัยโซลาร์เซลล์ สวนกล้วยสวนกล้วย นี่เป็นไงโอ้หลุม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 
โอ้ย นี่คือทางไปนรกหรือ
แม่ แม่ แม่
เราจะพูดถึงนรกสิ
อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
อาจจะพูดแล้วก็เป็นจริง
ไม่เป็นจริง
การ การหนูแม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เออแค่โรงพยาบาลเปิดประตูนี้ไปดูนี่มาอยู่ตรงรถนี้ พุ่งชนไปพุ่งมาได้ทั้งคน
นั่นคือตรงไหนคนคนเขียนเลย
นี่คือการสั่นสะเทือนถ้าอยากรู้ว่ารถ
ที่บอกว่าคน ตัวของ
หลุมไม่หลุมนี่ให้ดู
ต้นนี้
อะไรนะ พระที่แขวนไว้หน้ารถ มันจะสะเทือนขนาดไหนนะถ้าสะเทือนได้ถึงจับไว้นี่แปลว่า แปลว่าอะไรนะ คักอยู่ด้วยเนาะ
สมาสงสารรถมากกว่า
อันนี้เห็นปะ
รถขับไปแล้วเหรอ
ข้างหลังต้องนักนั่งหัวสั่นหัวคลอน
ขนาดพระยังสั่นสะเทือนเลยนะเออ
ตอนนี้คนอยู่ก็สะเทือนด้านหลัง ดูด้านหลัง มันยืนเออ
นั่งบ่ได้แล้วสิ
อ่ะ
อย่ายืน
เดี๋ยวนี้ฝนมาตกบ่ ฝุ่นพี่แห้งเกิงๆอยู่
อาจารย์เป็นคนยืนครับ
โอ้คนนั่งบ่ได้สิมันสะเทือน
เดี๋ยวนี้มีการเผาป่าเกิดขึ้นว่าเป็นฝุ่นพี่
เออก็เป็น
ก็ยืนมาแต่ก็ทำดีๆอย่างนี้
เอ็มมาเดี๋ยวมันอยู่แถวนี้บ่ดิ
ไม่มีตังค์หน้าหรอกครับ
ครับ
อ่ามันเขาแต่เผา น้องไม่โจดปุ่นน่ะอีกแป๊บนึงน้องไม่โจดสิขึ้นไหม
ไปเผาต้นไม้ผิดกฎครับมันอาจจะตกนรกเลยครับ
โอ้น้องไม่โจด
ตกหลุมรัก
แกงหน่อไม้โจดเป็นหน่อไม้ที่
ตกหลุมอ่ะ
แซ่บดี
อย่าเผาต้นไม้อาจจะพิษคอ อาจจะพิษอาจจะตกนรก
ที่แบงค์
สงสัยมันละเอียดเอาไป
ก็ได้ครับ
ตกหลุมรักคือ
ตำนะ ตำหน่อไม้โจดแกงแกง
ไม่ตกหลุม
ระหว่างเรากลับทางนู้นกับกลับทางนี้ อะไรจะ
ไม่รู้เหมือน
ราบเรียบกว่ากันเนี่ย
แม่บวชทาง
ไม่รู้เหมือนกัน
ทางถนนครับ
พี่เมียอยู่เลยทางจำได้เลยจำได้แต่คน
ไม่รู้เหมือนกันว่าระยะทางทางใช่มันมันทางเหมือนแนวนี้
โอ้
แม่นี่แหละทางครับเขื่อนแก้วทางเอ่อที่ดินทอดเท่านี้ แล้วสังก็สีว่าบันนอกเขาบอก
มันเบื่อจริงๆเลย
ทางไหนในหลวงยังไม่ค่อยเสด็จอ่า
โอ้นายหลวงไปลืมไปแล้วไปหลวงจากไปแล้ว
อ่าหรือ นายกไม่ไปสักทีเนี่ย
อันนี้ค่ะ
ลืมไปแล้วลืมไปแล้ว
ก็ต้องรอคอยนะ
รอคอยได้
นี่คือความเป็นจริงของชีวิตน่าทางไหนที่
ยากลำบาก
พระราชวังไม่เดินทางนะก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ในข่าวสาร
บ้านอะไรเนี่ยบ้านใหม่นาเขา ที่บ้านใหม่นาเขา
มันยืนตั้งสองคนเลยบัว
อืม
ตำบลคำแก้ว
มันฉีกไปเลย
ให้มันดู
เอาแข็งนั้น โอ้ยเคยมาแล้วค่ะ
โอ้เขาก็มีรถสองรถเลยวะ
มันไม่มีเคยมาแล้วนะคะ
เฮ้ยหมาอะไรหมาอะไร ต้องเปิดเสียงนะตัวนี้เสียงหลอด
ไปทางใดบาทไหนสามเณร
นี่ จ้าคุณค่ะ
เปิดเปิด
น่าจะตรงไปเลยหรือเปล่า
ทางไหนทางไหน
ตรงตรงตรง
ตรงตรงโอเค
อ๋อเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขานะ
ว่าเขาบอกให้ตรง โอ้โอ้โอ้ เออ
โอ้
เออเออ
โอ้โอ้โอ้
เออ
ใจอย่างแบบว่า
อ้าวได้คอนกรีตใหม่แล้วนิดนึง
เออไป
แต่ว่าในหมู่บ้านยังไม่ได้คอนกรีต เอาใหม่หน่อยนะในหมู่บ้านนะให้มันได้คอนกรีตใหม่หน่อยนี่มันนอกหมู่บ้านทางเข้า แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าได้กี่กิโล
ไม่เหมือนบ้านยโสธรผมเลยมันมันไอ้นี่
จะอยู่บ้านไหนของยโส
เออ
ในเมืองอยู่บ่
เป็นคนในเมืองกับคนด้านนอกครับ
อืม
ผมชินแล้วครับถนนแบบนี้อุ้ย
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่แบบนี้แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ชินที่เป็นหลุมเป็นบ่อเอ้ยชินมาแล้ว ชินทุกทางแต่แม่นทางที่ไม่รู้จัก
ตอนสิบหก
สิบสอง
โอ้ยมันแม่สิบสองคุณพิษ
โอ้มีหมอง ตลาด
คุณเดชลานลานลานอย่างนี้
โอ้อยากขี่อ่ะ
ลานมัน
ลานอะไร
เนี่ยเคย
ลานมัน
ลานมันทวีพืช
เคยมาเลย
ผลอะไรเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่เจริญอยู่นะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มีลานมัน
โอ้ย
มีลานมันมีลานมัน แล้วก็คุณยายข้างๆทางก็กำลังกวาด
แม่บอกว่า ผมจะสูงไปแม่ผมจะพาไปเที่ยวแปลกๆ
เหมือนฝนจะไม่ตกนะแถวนี้ฝนตกน้อย
แล้วก็แม่ผม พาป้า อยู่ในทุ่งนา
เมื่อเชื่อสนิท
หรือว่าตกอยู่แต่ว่ามันแดดมัน
แม่ผมบอกว่า
ยาเพียสลิ
ก็เลยแห้งแล้งมานาน
แม่ผม แม่ผมบอกว่าจะ
การระเหยน้ำก็เลยเกิดขึ้น
จะไปบ้านที่เอาปลาก็ไก่
อืมแอบหน่อยสิจ้าที่รัก
นี่
โอ้โหแล้วมั้ง
นี่คือคุณอย่าไปเชื่อสลิสลิ
ที่รักเล่นไม่แอบเลย
เลี้ยวซ้ายไหนอะซ้าย
เขาไม่มองหลังด้วยซ้ำ
เออไม่มองกระจกเลย
ไหนอะซ้าย บอกว่าเลี้ยวซ้ายได้หรือเปล่า
ต้นกล้วยต้นกล้วย
โอ้ยบาง
อืม
โอเคเลี้ยวละเออ
ทีหลังดูถนนสิคะถนนแคบเข้าแคบเข้าไม่มีหลายทาง
เข้ามา
คอ
เลยค่ะ
อ่า
รถแซงกันไม่ได้นะนี่
นี่นี่ กูบอกแม่ว่าผมจะไปประเทศลาวผมเป็นคนลาวจากคนไทยครับ
ลานมันลานมันอีกลานหนึ่ง
พาไป
เบิ่งแน่ล่ะถนนกับบ่มีหลายทางเลยพุ่นน่ะ
พาไปผมพูดภาษาลาวผมเป็นกาแมง
ก็เอินว่ามันเป็นถนนแบบยุคก่อนสมัยนู้นนะ
การพูด พูดภาษาไทยผมเป็นกำลาว
เออ
ข้างๆบ่มีเพราะว่ากินหินกินปูนไปงบประมาณกับเบิดไป
นี่ก็ไปก็มาอย่างนั้น
บอกครับ
อืม ได้แค่นี้แหละเข้ามา
ใช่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 
ซ้าย บ้านสุขสำราญนี่นี่เราถึงบ้านสุขสำราญแล้วนี่
ไก่
เราก็เลยจะกลับมาถึงซ้าย
ไก่เก่า
พอแล้วครับ คนนั้น
ถ้าไม่มีด้านหลังคอยบอก ก็
เราจะหลงทางนี่ไปเพื่อกลับเพื่อกลับ
ก็ไม่รู้จะไปทางไหนนะเราก็จะถามจอดตลอดทาง ดีนะมีเจ้าของถิ่น สามเณรน้อยนะ
ปัจจุบันนี่เป็นบ่คะ
ปัจจุบันบิณฑบาตเหมือนกัน
กระโดด
ว่าเราก็ดี
กระโดดหลุมบ่อเออ
เออ
รู้เป็น
นะคะ แข็งนะ
อุ้ย
เอ๊ะ
อืมสามารถทางนั้นจะมาจะมาบรรสุขสำราญนี่ก็ออกบรรสุขสำราญ
ยังอยู่
มาเส้นทางนั้นนะ ตอนนั้นมาคัดนกหอนเกิดมาทางมาเส้นนี้อยู่นะแต่ว่าโยมเลี้ยวก่อนหรือเปล่า โอ้โยมบ่ได้เลี้ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขวานะ
โอ้โอ้เจ๊ก็ได้เจ๊เราจะตายแล้วไม่ได้ไม่
เจอใครไม่เจอเจอคนกันเอง คุณลุกจำได้ปะ
จำหน้าเพิ่นได้
ไป
ได้เพิ่นคือไผ
อดีตเจ้าอาวาสวัดสวนโสน
โอ้
<laughs>
โอ้โอ้โอ้
แหมทำเป็นลืม ก็เลยว่าอ้าวทำไมมาโผล่แถวนี้
อ๋อที่เพิ่นที่เพิ่น
บอกทาง
เอ่อเพิ่นเป็นหยังล่ะเพิ่นเพิ่นจะสอนเพิ่นมักเว้านั่นแม่นบ่
อืม
เพิ่นมักเว้าสวนหลวงพี่โจน่ะ
จากไป จากเบาสวนลงปีโจหรือว่าโบหูกับวันแน่ใจ
มักเว้าสวนหลวงพี่โจ
ตอนนี้ถึงไหน อ้าวถึงแล้วนี่เนาะ ใช่ไหม
ยัง
ใกล้ถึง
ไปอีก
นี่
แล้ว
มาก
นี่เส้นนี้เนี่ย
ใกล้ถึงอ่ะ
ก็คือเส้นนี้แหละที่
ไก่เก่า
วัด เอ่อไม่นี่ใกล้ๆเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้
ควายนี่นา ควาย ค่ะ
นี่ไง
เนี่ย
ถ้าเราไปปุ๊บมันก็จะออกไปสีเมืองใหม่ได้ถ้าเราเลี้ยวขวาเลยเมื่อกี้
ไม่เห็นมีควายแล้วก็ไม่แต่ซ้ายไรดี
ตัว
น่าจะถึงหน้าวัดเลยนะถ้า สัญชาตญาณไม่ผิด
สองดี
บักอ้วน อ้วน
โอ้ยนั่นน่ะเสร็จนี่ก็ตั้งหัวเนาะ มันต้องซ่อมแล้วสักเสร็จ
ชุดการยังหมดเป็นหน่อย
นี่ยังมีคนบอกว่ายัง
นี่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 
ซ่อมแล้วอ้าวเสือสวนเสือ
เออ อ่า
อุ้ยอยากไปอ่ะมีเสือบอก คือมีเสือ
เออ เยอะ
ก็เกิดมาวัดเสือนี่ดิวัดคำขึ้นไอ้วัดนี่ที่อุดมมานี่
เขามาก่อนเราตั้งนานแล้วมั้ง
เอาบอก
เสือสวนเสือ
อ๋อหรือยัง
เบาหัว
อ๋อ
ดูปล่อยห้าง
และเทนและแล้วในที่สุดเราก็ถึงวัดศรีอุดมในเวลาเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที
เราใช้เวลาขับรถยี่สิบสามนาที
โอ้
ไม่ใช่เสียเวลาเป็นการ
ต้นตัว
ขับรถปกติ
ศึกษาเส้นทาง
เส้นต่าง
เป็นการศึกษาเส้นทาง
โบสถ์สวยสูงสง่า
เส้นตัง
เส้นทางหัวจะย้าย
ผ่าเผย โดดเด่นเป็นสง่า
โอ้ยลาดปูนแล้วงามแห้งบาด เดี๋ยวลาด
ก็คือจอดรถที่นี่ได้เลย
เดี๋ยวลาดอีกไหมอะ
เอ่อก็บอกว่าลาดไปเรื่อยๆตามงบประมาณ
เดี๋ยวเราอาจ
สงกรานต์
ออมคนได้
อ่ะเราถึงแล้วลูกอ่าลงขนของ
แม่ประตูด้วย
แล้วก็ถึงวัด อ่าโดยสวัสดิภาพ อ้าว ไปยิ้มให้พระอาจารย์ด้วยนี่
เหนื่อยค่ะ
นี่มันหล่น มา ไป อืม อ้าวไปนั่งกินนั่งฉันลูกโอ้ยถึงเรียบร้อยแล้วนี่คือวัดศรีอุดม ทีมงานก็ลง โอ้ อะไรเสียหายบ้างข้างหลังนี่
มีแต่คนขับเสียง
อ่าเดี๋ยวจะประกาศ ใครจะรับขนม เดี๋ยวจะให้ลุกขึ้นมาแต่ตอนนี้เพิ่งลุกนะ โอ้วันนี้วัดศรีอุดมสวยงามมุมนี้สวยนะมุมนี้อืม ถ่ายรูปมุมนี้จะสวย มีดอกไม้ประดับ น้องๆมาถึงวัดศรีอุดมด้วยความปลอดภัยขออนุโมทนาบุญ โอ้สาธุสาธุ